สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเซลโจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาพบกับ MG 3 ตัวล่าสุดนะครับผมตัวนี้ของปี 2020 นะครับซึ่งเต็นท์บูคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับเพิ่งนำเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถ 5 ประตูนะครับผมรถแบบ 5 ประตูช่วงนี้นี่คนนิยม MG กันเยอะมากเลยครับผมช่วงนี้ทีนี้เราก็เห็นความสำคัญของลูกค้าว่าลูกค้ามีความต้องการรถยนต์ยี่ห้อ MG เราก็เลยเอามาขายในเต็นท์ของเราเลยนะครับผมเครื่องนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับผมถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรอบๆของตัวรถกันเลยนะครับครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวดีนะครับผมซึ่งจะเป็นล้อแม็กนะครับแม็กขอบ 15 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็นยางขอบ 15 นะครับผมขอบ 15 ก็จะมีลายธงชาตินะครับผมเนี่ยถือว่าสวยงามนะครับผมคันนี้มีลายธงชาติตรงกระจกมองข้างแล้วก็ข้างบนเพดานรถนะครับผมนี่ข้างหลังเลยถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้ตัวนี้ปี 2020 ไม่มีรอยแล้วครับลูกค้าคันนี้ถือว่ารถเนี่ยเดิมๆสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันนะครับผมมาเลย ถือว่าสภาพสวยสุดๆเลยครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ถือว่าการสตาร์ทเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวครับผมนิ่มมากเครื่องนี้นิ่มทุกอย่างโอเคหมดทุกอย่างรถคันนี้วิ่งน้อยมากเลยครับผมลูกค้าคันนี้วิ่งแค่ 9,000 โลเองนะครับผมเนี่ยพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยครับจากกระจกเนี่ยที่บังแดดก็ยังอยู่ครับถือว่าใหม่มากๆเลยครับข้างในเนี่ยถือว่าสะอาดมากเลยนะครับผมคันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดีตัวนี้จะไม่มีซันรูฟนะครับผมลูกค้าแต่ว่าผมว่าซันรูฟส่วนมากใช้งานก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าอากาศในประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเมืองร้อนเนาะซันรูฟเนี่ยไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่ผมว่า <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุพวงมาลัยถือว่ากำลังดีเลยครับผมคันนี้พวงมาลัยตัวนี้จะปรับขึ้นลง2ระดับได้นะครับผมก็คือมีปุ่มปรับขึ้นลงตรงข้างล่างเนี่ยฮะ ปรับขึ้นลงได้2ระดับส่วนเบาะนะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหลังของตัวรถกันเลยนะครับฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับลูกค้าซึ่งเป็นมาตรฐานของรถยุโรปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูฝากระโปรงหลังกันเลยนะครับถือว่าวัสดุมีความคงทนแข็งแรงมากนะครับผมสำหรับ MG ข้างในนี้ก็จะเป็นชุดปะยางนะครับลูกค้ามีชุดปะยางมาให้มีที่เติมลมมีสลักลากจูงฉุกเฉินนะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เป็นที่เติมลมอยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะมีข้างหลังก็จะมีไฟส่องข้างหลังตรงนี้นะครับ1ดวงเวลามืดๆเนี่ยมีเซ็นเซอร์3จุดนะครับมี1จุด2จุด3จุดนะครับอยู่ตรงกันชนด้านท้ายนะครับจะเป็นแบบฉบับของ MG3 เลย MG3 เนี่ยวิธีการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมลูกค้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นรถทั่วไปนะจะอยู่ฝั่งด้านคนขับนะครับตัวนี้เป็นอยู่ฝั่งนี้กันเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง DVVT นะครับผม 1.5 นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะไม่มีเทอร์โบนะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะครับ สามารถเติมน้ำมัน E20 9195 หรือว่า E85 ก็รองรับได้ทุกน้ำมันเลยครับทุกชนิดเลย แบตใหม่นะครับตัวนี้แบตจากโรงงานเลยนะครับผมนี่เดิมทุกจุดเลยครับ ฝากระโปรงทุกอย่างทุกอย่างเดิมหมดน็อตทุกอย่างกันชนกิ๊บเกิบถือว่าคันนี้สวยมากเลยนะครับผมจะมีแผ่นรองกันความร้อนมาให้นะครับผมสำหรับเจ้า MG ตัวนี้จะอยู่ฝั่งด้านหน้าเนี่ยครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ MG นะครับผมคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ทีเดียวเลยนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นปี 2020 ด้วยรถวิ่งน้อยด้วย 9,000 โล ถือว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจ MG3 คันนี้นะครับซึ่งคันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ MG ของเราลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนาหรือว่าอาชีพรับราชการนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับผมตัวนี้จะเริ่มดาวที่0 บาทครับผมค่างวดก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้นะผมเซลโจ้ก็มานำเสนอรถยนต์ MG นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามต่อคลิปหน้านะครับว่าผมจะมานำเสนอรถยนต์รุ่นไหนให้ลูกค้าได้รับชมสำหรับวันนี้นะครับผมก็สวัสดีครับ